ของจิตเมืองนนท์นะครับ เมืองซับ จะดวลกับทางด้านของคัมภีร์เทวดาแล้วก็น้องบิวครับ เดี๋ยวกับก้องทัพพยาเปิดหัวด้วยสีกัก จะมีทุนการศึกษา
นี่ครับ ต้องระวังนะครับบนเวทีจังหวะหลุดเชือกไปเอาละครับคล้องในแล้วครับ บูแล้วยอดภูผา นี่ครับ
แข้งซ้ายนะครับเตะติดเบรกเนี่ยครับโอ้โหใช้เท้าหน้าแล้วครับทางด้านของยอดขุนทัพเป็นยืนมวยจดมวยเป็นมวยขวาแต่ว่าเนี่ยครับ ซ้ายหน้านั้นถึงก่อนครับเตะซ้ายถีบซ้ายแทงซ้ายแล้วครับดันออกไปครับ
เอามาบนเวทีนะครับยอดภูผาต้องไล่แล้วสั้นกว่ายอดขุนทัพมาดูการชกแบบเบิร์ดเบิร์ดเหมือนกันนะเอาออกแข้งอีกทีนึง
วางเกมละเอียดกว่าครั้งที่แล้วนะครับ จะเห็นว่าครั้งที่แล้วนั้น ในช่วงยกที่สามยอดขุนทัพนั้นกดแล้วเสียบกดแล้วเสียบครับ ตอนนี้กลับมาชกในเกมรับครับยอดภูผา ชกในเกมของตัวเองครับ ไม่บู เล่นแบบเพชรทรงบุญแล้วครับเอาแข้งขวา เดี๋ยวก็รู้ครับไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะครับ อ้าวแข้งซ้าย
นั่นแหละครับรูปร่างโครงสร้างไม่เคยได้เปรียบใครครับซ้ายซ้ายหน้าครับทางด้านของยอดขุนทัพเนี่ยครับยอดภูผาขยับ ขยับก็จริงครับแต่ว่ายอดขุนทัพชิงออกก่อนแล้วครับ นี่ครึ่งทางของการแข่งขันเท่านั้นครับแต่ว่ายอดภูผารายนี้ที่ผ่านมาต้องบอกว่า
สิบแปดปีแต่ปะทะกับนักมวยระดับแถวหน้ามามากมายครับ หัวใจครับนี่เอาละครับ บูแล้ว เสี่ยงเป็นเสี่ยงกันครับตอนนี้ยอดภูผา ไม่ต้องรออัดฉีดครับเจ้าหูแข้งขวามาอีกแล้วครับ นี่แหละครับ รับมาไปก็ไม่ดีนะครับ
อืมโอ้ยขวาลำตัวดอกนี่คืนซ้ายครับแต่ว่าตัวเองเสียหลักครับแหมส่งท้ายปลายยกไปเลยครับสำหรับผลการแข่งขันคู่ที่ผ่านมาสายลับจิ๋วจิตเมืองนนท์ชนะน็อกยกสี่เพชรอันดาอิลิปกรุ๊ปอะคาเดมี่แล้วก็โจเซฟพุ่มพันม่วงเสมอกับเพชรทรงพลหรือว่ามงทรงพลเกงซีหรือว่าสิทธิพนมทองแบบสนุกเลยนะครับแล้วก็ซุปเปอร์เล็กพลิกแพ้ยกมรกตครับ
เอาแล้วครับตอนนี้จังหวะนี้ยอดภูผางัด ยอดขุนทัพล้มลงไปแข้งขวามา
เตะแล้วตั้งเตะแล้วบังเตะแล้วคาไว้ครับ เนี่ยครับแข้งซ้ายปั้งเข้าไป แม่กินแล้วไม่คืนแล้วครับกินแล้วไม่คายครับวงในขวางหน้าเข่าซ้ายยัดเข้าไป แม่ ที่ผ่านมาตัวเองนั้นมีบทเรียนมีประสบการณ์มาแล้วครับ เอาละครับ ยอดภูผารายนี้ไม่มีกลัวใครอยู่แล้วนะครับ อามาใส่เข้าไปโอ้โหเข้มข้นเร้าใจใส่กันยับเลยครับ
มวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์นัดปฐมฤกษ์เบิกชัยครับใส่กันมันหยดแบบนี้ครับทุกคู่ สี่คู่นี้นั่งกันไม่ติดครับต้องลุกต้องยืน แต่บุผา ลุยต่อ โดนซ้ายหน้าอีกแล้วครับซ้ายหน้าแก้ไม่ตกแล้วครับโดนเป็นสองแข้งได้ขวามาหนึ่งทีครับโดนซ้ายคืนหนึ่งที เกมมันมีหัวใจเหลือเกินครับ
โอ้เข้มข้นเร้าใจนะครับคู่เอกคู่ไฮไลท์ของจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์ในวันนี้ครับ เข้าสู่นาทีสุดท้ายของยกที่สี่ดูนะครับยอดภูผา แม่แกดื้อแกตื้อดีเหลือเกินครับเช้าถึงเย็นถึงเลยครับยอดขุนทัพนั้นออกมาชิงเดินนาทีแรกแต่ว่านาทีนี้เจอยอดภูผาเนี่ยครับ กดดันให้ต้องหันมาต่อยเกมรับอีกครั้งหนึ่งยอดภูผา โดนนี่ไม่สะทกสะท้านโดนไม่สะเทือนเลยครับเดินต่อครับเข่าซ้ายยัดเข้าไป ยอดขุนทัพวงในขวางหน้าป้ายหน้าเข่าซ้ายแทงเสียบโอ้ยสุดๆเลยครับสุดๆ
เสียงเป็นเสียงกันโดนแข้งซ้ายแทงเข่าซ้ายเอาแข้งขวามาไม่ขึ้น ยอดขุนทัพคุมเกมแล้ว ก็โดนขวาครับตรงนี้ได้มาทีหนึ่ง ว่ายังไงครับทีมงานบอกให้เดินต่อ พลักพลักพลักแข้งขวาไม่ขึ้นครับ อยู่ในช่วงปลายยกที่สี่โอ้ยโดนซ้ายกินเปล่าแล้วครับ ซ้าย แม่โดนซ้ายกินเปล่าครับจังหวะหมดยกที่สี่พอดี เสียดายครับ
นี่อีกหนึ่งรายการแล้วครับ รายการถ่ายทอดสดรายการน้องใหม่ฝากไว้ในอ้อมใจของท่านผู้ชมด้วยครับ
มาดูยกสุดท้ายครับ นัดปฐมฤกษ์ ยกสุดท้ายคู่ที่สี่ครับ ยอดขุนทัพ จิตสารยากับยอดภูผา มวยหูเจ๋งเด่นชัยภูมิครับ ยกที่แล้ว ยอดขุนทัพนั้นอาศัยจังหวะดักถีบดักเอาแข้งซ้ายได้สวยๆยอดภูผามัวแต่เงื้อง่าราคาแพงนะครับทำไม่ต่อเนื่อง
อยากทำอะไรต้องรีบทำแหละครับเวลานั้นเหลือไม่เยอะครับหมัดขวาติดบล็อกติดการ์ดครับ อ่ะตำราหน้าสุดท้ายต้องมาให้เร็วเลยครับ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นได้ก็จากการลงมือทำอย่างเดียวเท่านั้นครับหมัดขวาเนี่ยครับ พยายามจะฮุกซ้ายตัดลำตัวให้กับทางด้านของยอดขุนทัพพะวงนะครับเพื่อที่จะปล่อยที่เด็ดหมัดขวาแล้วครับแต่ยอดขุนทัพยังไม่หลงนะครับ
ยังไม่หลงครับยังไม่หลงทิศหลงทาง
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณแฟนมวยขอบคุณ ทุกแชร์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับชมก็ YouTube Channel ครับ YouTube Channel จิตเมืองนนท์ Official เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการติดตามรับชมจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์ครับแล้วก็แล้วก็สุนทรศรีบัวลาอบจยโสธรครับรวมกันแนแล้วก็หันไปชูมือให้กับทางด้านของยอดขุนทัพ จิตสารยาหรือว่าสกสุไหยิมนะครับเนี่ยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนแก้มือล้างตาที่เคยแพ้ไฟที่ผ่านมาได้สำเร็จครับ
นี่นะครับเป็นรายการมวยในศึกจิตเมืองนนท์นะครับซุปเปอร์ไฟท์วันนี้นะครับทางช่องห้านะครับ